ครับสวัสดีครับผมนายกิตพงศ์ศรีสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับผมพีรพงศ์บุญก้ามครับและถ่ายภาพโดยอนุกรการสืบครับวันนี้นะครับเรามาถึงศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านใหม่นาแขมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับตามผมมาเลยครับ
ครับตามมาเลยครับ ตอนนี้เราจะมา ในแปลงของ คุณยาย บัวลมเครือบุญมานะครับ
อยู่บ้านเลขที่362นะครับ แปลงของคุณยายนี่เป็นแปลงที่28นะครับเพราะ แปลงเป็นที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินของ สาธารณะนะฮะ สาธารณะทั้งหมดเลยครับเพราะในกลุ่มของหมู่บ้าน จะจัดสรร ที่ดินไว้ให้กับ ชาวบ้านนะครับเพื่อใช้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับว่าในแปลงของป้าบัวบานมีอะไรกันบ้างนะฮะตามมาเลยครับ
นี่เราจะมาสัมภาษณ์ คุณยาย
ยายบลม
ยายบัวลมครับ
ยายบัวลมนะครับ
เขาก็จำก็ได้เนาะ
ครับยายปลูกอย่างห้องนะฮะ
ยายมีผักชีมี หลายอย่างเนาะสลัดด้วย
อ๋ออันนี้เป็นปลูกขายหรือว่าปลูกกินตัวครับ
ปลูกขาย ขายด้วยกินด้วยเจ้า
อ๋อครับ
ให้กินก็ขายเนาะ
ครับ
มีหลายอย่าง
แล้วรายได้นี่ประมาณต่อเดือน
รายได้ในเหรอช่วงนี้บอกใครได้ตัวได้เนาะ
เท่าไหร่ครับ อ๋อครับ
บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ไม่ได้เนาะอย่างน้อยก็วันร้อย เนาะ
อ๋อครับ
อย่างน้อยถ้าว่าช่วงหน้าหนาวนี่จะได้หนักเจ้า
อ๋อครับ และอันนี้
เลี้ยนนี่เลี้ยนนี่
ยายเลี้ยงไก่ตัวเองครับ
เจ้าเลี้ยงไก่กลุ่มตัวเจ้า
เลี้ยงไก่
อันนี้เป็นไก่อย่างห้องครับนี่เป็น
ไก่ไก่พันไข่ไก่พันเนี่ยที่เลี้ยงใหม่กันนี่
อ๋อไก่ไข่
ไก่พันไข่ก็เลี้ยงเป็นกลุ่มเนาะเว้นให้เว้นวันวันนี้เว้นยาย
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เว้นยาย
อ๋อ
เปลี่ยนกัน
เป็นกุ้งนี่เป็นแบบเปลี่ยนให้อาหารกันหรือว่าเป็นจัดสรรอาหารมาให้เลยครับ
อาหารเขาซื้อมาไว้นี้แล้ว
อ๋อแบบ
อ๋อเขาจะมาให้เขาวันนี้เย็นย้ายย้ายกลับมาให้เขา
วันนี้เว้นของเขา นี่เนาะ อ๋อครับ
อ๋อครับ
พวกคำคนหนึ่ง
อ๋อ
ก็มาให้เขา
อันนี้ตึงกินเองกับขายด้วยนะครับ
ถ้าว่า จะขายไข่
ไข่
ไข่ก็ได้ละวันสองแผง
อ๋อ
แผงละร้อย
นั่นบ่อป่ามันก็ครับ
ยายก็ขาย แล้วมันก็เป็นอ่างป่า
บ่อป่านี่มีป่าอย่างห้องครับ
เป็นอย่างปลายครับ
ที่ป่าเป็นปล่อยเหมือนทำเป็นป่าที่ชกป่านี่เนาะ
อ๋อครับ
ป่าเต็มก็มีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมาเอา
ครับ
คนมาเอากันคืนเนาะ คนเอาเยอะ ช่วงนี้มัน
อย่างย้ายถึงต้อง อย่างเงี้ยแบบตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เพราะว่าเพิ่นแนะนำให้มาทำเนาะทำทุกวันนี่กับวันนี้เขาก็มีตีทำกินตรงนี้เพิ่นจัดมาให้ตีทำกินนี่เขาก็
อ๋อครับ อ๋อ
มีกินมีขายโดยเจ้า
อ๋อครับ
ยายก็ช่วยเหลือครอบครัวเนาะ
ครับ
หลานก็เรียนหนังสือ พ่อแม่ก็หากินพอไป
ครับ
ทำงานพอไป
อ๋อ
เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ
ยาย รายได้ทางช่วยกันเนาะ
อ๋อ
ยายก็มีส่วนช่วย ลูกก็ไปทำงานแต่ก็ทำ
แล้วยายปลูกผักนี่ประมาณกี่ชนิดนะครับ
มี ผักชีมีหอมแย่เนาะคนเมืองว่าหอมแย่เนาะ
ครับผม
มีผักสลัด อย่างของยายนะมีผัก
ครับ
ทอง มีขิงมีพริก
เป็น10
อ๋อ
มีข่าตะไคร้เนาะ
กว่าชนิด <laughs> ครับครบครบ
ครับผม
<laughs> ที่ได้กินได้ก็หามาปลูกกินด้วย
อ๋อกินตัวขายตัวนะครับเนาะ
เจ้า
คือว่าเราบ่ต้องได้ซื้อผักซื้ออะไรอย่างเลยครับ
บ่ได้ซื้อเจ้าบ่ต้องได้ซื้อ
อ๋อ
เฮามีเฮาก็ใส่เนาะ
ครับผม
<laughs> มันปลอดภัยติดตลาดนะ
อ๋ออันนี้แบบปลูกสารพิษ
ของเฮาเนี่ย
ปลอดสารพิษเลยแหละครับ
บ่ได้ใส่ยาอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ใส่ปุ๋ยหมักนะยายก็ใส่ปุ๋ยหมัก
แล้ว ปุ๋ยหมักนี่ปุ๋ยหมักจะได้ครับ
ปุ๋ยหมักขี้งัวมีแกบโป่ง
อ๋อขี้งัวแกบโป่งเนาะครับ
มีหลายอย่างเนาะกากน้ำตาลอย่างด้วย
อ๋อ ครับ
ยายมาหมักนะ
อันนี้เขาบัดเน้นใจสารเคมีไหมครับ
มาใจเจ้า
อ๋อครับ
อินทรีย์ล้วนๆ
ใจ สารเคมีมันจะงามไปอย่างเนาะ
อ๋อครับ
พอของในเวียงนะ ของเฮาเนี่ยมันจะงามธรรมชาตินะ
ครับ
เอาประกาศมันจะงาม
อันก็ขอบคุณยายนะครับที่ให้คำแนะนำและให้ความ รู้กับหมู่ผมนะครับขอบคุณครับ
ผมจะพามาดูครับ นี่เป็นหญ้าแฝกที่คุณป้าได้คุณยายได้ปลูกไว้นะครับ เพื่อ
อ๋อยาแฝงนี่ตัวนะ
ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ก็ดูครับจะเป็นการปลูกไว้ตลอดแนวครับ ตลอดแนวจะมีการปลูกไว้ครับ ในส่วนของต้นบวบครับ บวบเหลี่ยมครับ ก็ปลูกไว้กินเองบ้างครับ ขายบ้าง
ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงของเรานะฮะ อันนี้นะครับ คือพันธุ์ ไก่ไข่ครับ ของยาย ตัวยายบอกว่า ทางกลุ่มจะมาเปลี่ยนเวรกันให้อาหารไก่นะฮะโดยการ จะเป็นการให้อาหารแบบเปลี่ยนเวรกันนะครับอาหารนี้ยายบอกว่าต้องซื้อเองนะฮะซื้อเองมาเปลี่ยนเวรกันนะฮะ ของยายก็จะเลี้ยงไก่แบบหลายชนิดเลยนะฮะ ไก่ไข่ นะครับ
จบละจบละ
อันนี้ครับทางนี้ก็เป็น
เดี๋ยวนี้มานะ
เป็ดนะฮะเป็ดแล้วก็ไก่พื้นเมืองนะฮะ ตรงนี้ เป็ดนะฮะ
ต่อมาไก่พันธุ์
ตรงนี้เป็นไก่พันเนื้อนะครับ ที่ทางกลุ่มได้จัดหาไว้ให้นะฮะ ยายบอกว่าวันนี้เป็นเวรยายให้อาหารไก่ซะด้วยนะฮะ ยังไงก็